สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ Princess of Love นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ สำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support นะคะ แล้วก็แชร์นะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็น กำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นพลังแห่งความสุขในทุกๆวัน มีภูมิต้านทาน ภูมิต้านทานจิตใจที่แข็งแรงที่เข้มแข็งนะคะ มีกำลังใจที่ดี สุขภาพจิตที่ดี สุขภาพใจที่ดี ส่งผลสุขภาพกาย ส่งผลให้เรามีพลังบวกในทุกๆวัน อยากที่จะทำนู่นทำนี่นะคะ อยากที่จะมีอะไรใหม่ๆ หรือว่ามีพลังที่จะสู้ต่อไปในชีวิตของเรานะคะ แล้วก็ท่านใดที่ต้องการสมัครสมาชิก support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และใครอยากเปิดพลังงานเช็คไพ่ส่วนตัวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็แอดไลน์ด้านล่างนี้เช่นกัน เลือกรูปแบบที่ที่ตัวเองต้องการเข้ามา แล้วก็เปิดรับรายปีของปีหน้าด้วยนะคะ โอเคนะ แน่นอนค่ะวันนี้นะคะมาพร้อมกับอากาศเย็นนะคะ สิบแปด องศา สิบเก้า องศาเลยทีเดียวนะคะ มันจะเย็น แบบนี้ได้นานแค่ไหนนะนะคะ แล้วก็อากาศดีๆแบบนี้เช้าๆแบบนี้เราก็มาดูข่าวดีกันดีกว่านะคะ ข่าวดีที่จะเกิดแก่ทุกๆคนในตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ขอพลังข่าวดีค่ะ ของไพ่ทารอต ที่จะเกิดแก่ ทุกๆคนในตอนนี้ค่ะ หนึ่งถ้วย สวยงามจังเลยนะคะ เป็นหนึ่งถ้วยแห่งแห่งสายน้ำนะคะ ที่เป็นการเริ่มต้น ความสุข นี่คือตัวเรา ทุกคนที่จะพบเจอนะคะ คุณจะเจอสิ่งที่ดีสิ่งที่มีความสุข แต่ต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนนะคะ ถ้วยคือตัวเรานี่แหละ นะคะ เอาถ้วยเป็นตัวเรา แล้วด้านในเรามีพลังงานความรู้สึกแห่งความสุขใช่ไหมคะ ถ้าเรามีความสุขตอนนี้ เรามีจิตใจที่ดี ไม่รู้ว่าเราจะมีความทุกข์เราจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ วางไว้ปล่อยละไว้ เราไม่คิดถึงมันนะคะ เพราะทุกอย่างมันมีเวลาของมัน เรามีการวางแผนที่ดี เรามีการเริ่มต้นใหม่ที่ดี เรากำลังเจอสิ่งที่ดี ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลัง เปลี่ยนไป กำลังคลี่คลายไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวพอวันเวลาผ่านไป มันจะรู้สึกว่า มันก็จะผ่านพ้นไปได้ ในความรู้สึกนั้น ในอะไรบางสิ่งบางอย่างนั้น มันจะไม่เก็บ หรือว่าเป็นทุกข์ตลอดไปหรอก แต่ถ้าเราเก็บเป็นทุกข์ตลอดไป มันก็จะเป็นอะไรที่ยึดติดอยู่ในใจของเราตลอดไป เริ่มต้นใหม่เสมอ คุณจะมีสิ่งดีๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขและเริ่มต้นใหม่ และเราก็เริ่มต้นใหม่ในทุกๆวัน เริ่มต้นกับชีวิตของเราในทุกๆวินาทีนะคะ ทุกวินาทีคือการเริ่มต้นนี่คือหนึ่งถ้วยนะคะ สวยงามมากๆ ข่าวดีที่จะเกิดแก่ ทุกๆคนตอนนี้ค่ะ เริ่มต้นจากตัวเราก่อนนะนะคะ The World การเปลี่ยนแปลงนะคะ เริ่มต้นจากตัวเราเองก่อน คุณจะเจอการเปลี่ยนแปลง The World นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ พอเราเริ่มต้นอะไรจากตัวเราเอง เราคิดดีเราทำดี เราขยับเปลี่ยนแปลงชีวิต เรามีการวางแผน เราเริ่มต้นเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เราจะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ ถ้าเราทำอะไรเดิมๆ เราจะได้ผลลัพธ์เดิมๆ ถ้าอยากทำงาน นะคะ อยากทำงานที่เป็นงานของตัวเอง เราก็ต้องเริ่มต้นงานใหม่ที่รู้สึกว่าเราทำแล้วเรามีความสุข หรือเราทำแล้วเราสนใจ แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ ได้ทิศทางในทิศทางใหม่ ที่นำพาไปสู่การที่จะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ต้องต้องทำ หรือว่าคิดแพลนอะไรใหม่ๆ ที่จะเดินทาง ที่จะเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน ตำแหน่งโยกย้าย หรือเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะเริ่มต้นและเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีและดีกว่า นะคะ และก็เริ่มจากตัวเราก่อนเช่นกัน เพราะสิ่งที่มันเป็น อุปสรรคลบ หรืออะไรที่เราทำไม่ได้ เราไม่เจอแน่นอน มันมาจากความคิดของเรา เราไม่มีศักยภาพหรอก เรา ไม่คู่ควรจะได้รับความรักที่ดีหรอก นั่นคือสิ่งลบที่คุณกำลังคิดแล้วคุณได้รับอยู่ แต่ถ้าสลัดสิ่งนั้นไป เริ่มจากความคิดของเราเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนในการเริ่มต้นใหม่ ก้าวข้ามสู่ คอมฟอร์ตโซนของตัวเอง ก้าวข้ามสู่ สิ่งเดิมๆ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะการเปลี่ยนแปลงมันได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ และมันนำพาคุณไปสู่เส้นทางชีวิตใหม่ นะคะ คุณอาจจะเจออะไรข้างหน้าอีกไม่กี่วัน อีกไม่กี่เดือนในการที่จะหาเครื่องมือหนทางอาชีพ งานเสริมหรืออะไรใหม่ๆ ที่จะทำให้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงจากหน้ามือไปหลังมือเลยทีเดียวนะคะ บางท่านได้รู้สึกว่าโห ถึงเวลาที่ฉันจะแพลนไปเที่ยวแล้ว เที่ยวต่างประเทศหรือว่าได้เดินทางทำงานต่างประเทศด้วยแล้วก็เที่ยวด้วย ได้ทำอะไรใหม่ๆที่ออกมาจากความคิดของตัวเอง ออกมาจากความคิด ออกมาจากจิตวิญญาณ ออกมาจากศักยภาพของตัวเองนะคะ เริ่มต้นดึงศักยภาพตัวเองออกมา อยากมีเงินที่ดี อยากมีงาน ที่ทำแล้วมีความสุข อยากมีชีวิตที่ฟรีดอมนะคะ อยากปลดหนี้ปลดสิน อยากมีบ้าน อยากมีสิ่งที่ตัวเองต้องการ ต้องทำค่ะ ต้องทำ นะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน สร้างตัวเองด้วยลำแข้งของตัวเอง มันเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจและมีคุณค่ามากๆ และคนรักของคุณจะเข้ามาหาคุณแบบที่ว่า เป็น ความรู้สึกที่เชื่อมโยง ไม่ว่าเขาจะอยู่บนโลก อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงไหน ของโลกใบนี้ก็ตามนะคะ เขาจะตามหาคุณจนเจอด้วยพลังงานแห่งความรู้สึกของคุณสองคนที่เชื่อมโยงกันและกันเมื่อถึงเวลา ของชีวิต เวลาที่ใช่ นะคะ การเปลี่ยนแปลงไม่มีที่สิ้นสุด การเรียนรู้ก็ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกัน นะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ก้าวข้ามสู่เวอร์ชั่นใหม่เสมอในทุกๆปี แต่ละปี แต่ละปีมีการเปลี่ยนแปลงไปพัฒนาไป เราก็ต้องพัฒนาตามยุคตามสมัยด้วยเช่นกัน นั่นคืออายุก็เป็นเพียงตัวเลข แต่ตัวเรานี่แหละที่ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ อย่าหยุดการเคลื่อนไหวตัวเองเพื่อสุขภาพที่ดี อย่าหยุด เพราะว่าการเคลื่อนไหวตัวเองเพื่อสุขภาพที่ดีแล้ว ยังพัฒนาในเรื่องของสมองที่ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าเลขหนึ่งกับ The World หมายถึงทั้งสุขภาพเราด้วยนะคะ สุขภาพการงานการเงินของเราความรักของเรา เพราะฉะนั้นถ้าสุขภาพตอนนี้รู้สึกว่ามันแย่ สุขภาพรู้สึกว่าเอ้ยมันเราต้องป้องกัน ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะ ป้องกันไว้ดีกว่าเป็นแล้ว แล้วมามาแก้มันก็จะรู้สึกว่ายากและเหนื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าอะไรเข้ามาเตือนเราสุขภาพ ในร่างกายของเรา การที่เราจะเป็นอะไรบางอย่างมันจะเตือนก่อน มันจะมันจะมีสัญญาณเตือนในร่างกายเราก่อนนะคะ ว่าเราขาดอะไรในร่างกายเราเริ่มเพลียเราเริ่มเหนื่อยเราเริ่มเครียดแล้ว เริ่มจากการที่ก้าวไปสู่อะไรใหม่ๆอะค่ะ ก็การออกกำลังกาย การทานอาหารให้มีประโยชน์ เราจะมีสุขภาพที่แข็งแรง เพราะทุกคนรู้ว่าการทานอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายนะ มันทำให้สุขภาพเราแข็งแรงแล้วมันดี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบ่ง แบ่งเวลา balance สมดุลชีวิตของเรา การงาน การเงิน ความรัก ความรักเดี๋ยวมันก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลง มันก็จะต้องขยับไปเรื่อยๆ มันจะต้อง แบ่งโซนให้ได้ ความรักเราจะทำยังไง ความรักเราจะต้องเปิดช่องทาง เปิดแอปพลิเคชัน เว็บไซต์ หรืออะไร ออกไปเดินทาง hang out กับเพื่อนนะคะ การออกกำลังกายเราก็ต้องแบ่งจัดสรรปันส่วนให้ดีๆนะคะ ทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ แปด ชั่วโมงสำหรับการพักผ่อนนอนนะคะ อีกที่เหลือเราจะทำอะไรนะคะ อยากได้งาน อยากได้เงิน อยากอะไรก็เริ่มทำใหม่ เริ่ม เริ่มตั้งแต่วันนี้นับหนึ่งเลยนะคะ ตั้งแต่วินาทีนี้ตอนนี้แหละ แล้วก็เริ่มที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างออกมาจากความคิดและไอเดีย ของตัวเองนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่ามีชีวิตที่มีความสุข เพราะการ เพราะการมีอะไรที่มีการ ทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ แล้วก็ ทำให้เราได้มี energy passion กำลังใจใหม่ๆด้วย สำหรับใครที่รู้สึกว่าอาจจะได้ออกไปตรงนู้นตรงนี้ การเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีกว่าเดิม ได้เจอผู้คนใหม่ๆ เจอสิ่งใหม่ๆที่คุณรอคอยนะคะ แปดถ้วยค่ะ บางอย่างอ่ะ มันอาจจะยังไม่ได้เป็นดั่งใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า perfect นะคะ บางอย่างถ้ามันยังเคลียร์ไม่ได้ เราจะต้องแบบ ปล่อยละวางทิ้งไว้ก่อน เราไปทำอย่างอื่นก่อนนะคะ เราก็ค่อยกลับมาคิดหรือว่าบางสิ่งบางอย่างแก้ไขปัญหาหรือว่าทำอะไรนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง มีการเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอ จัดระเบียบชีวิตของตัวเองเสมอ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าถ้วยเนี้ยมันรู้สึกมันอยู่บนหลังเราไม่ได้ เราก็ต้องวางมันลง วางมันลง ปัญหาหรืออุปสรรคอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้วางมันลงก่อนนะคะ เราก็ไปทำอย่างอื่นก่อน เมื่อเราไปทำอย่างอื่นก่อน แล้วเรารู้สึกว่า เอ๊ะ พอกลับมาแล้ว อุ๊ย ปัญหานี้มันต้องแก้อย่างนี้อย่างนี้ มันจะมีวิธีทางของมันไป เราอย่าเพิ่งไปจดจ่อว่าฉันจะแก้ไขมันให้ได้ให้ได้ให้ได้ มันจะไม่ได้หรอกค่ะ ปล่อยละวางไปก่อน ไปทำอย่างอื่นก่อนนะคะ ถ้าเครียดก็ออกกำลังกายนะคะ เครียดก็ไปหาอะไรที่ตัวเองมีความสุขทำนะคะ การงาน การเงิน ความรัก บางท่านอาจจะเจอใครที่เขาโรแมนติกมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าคุณจะเจอคู่รักความรักที่เป็นคนที่โรแมนติกนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่รักตัวเอง แล้วก็มีความสุขในตัวตนของตัวเอง เขาจะมาเปลี่ยนโลกทั้งใบของคุณให้เป็นโลกใบใหม่เลยทีเดียวนะคะ เพราะเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ ดูดีมีเสน่ห์มากๆ คุณจะรู้สึกว่าเจอกันก็ถูกใจชอบซึ่งกันและกันเป็นความรู้สึกดีล้วนๆเลยนะคะ เข้ามาจีบคุณ เขาจะจีบคุณแบบโรแมนติกจีบแบบค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์ การที่เจอกันแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ความสัมพันธ์กับเขาที่จะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เสมอ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรตอนนี้ข่าวดีของคุณคือการเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวินาทีกำลังจะเจอสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น ขอให้เชื่อว่าเราจะไม่เราคู่ควรกับสิ่งที่เราควรจะได้รับ เพราะเราเกิดมาเป็นคนคนหนึ่งในบนโลกใบนี้ เราจะต้องเลือกและเดินทางไปในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ต้องการไม่มีใครมาคอนโทรลหรือบังคับเราได้หรอกนอกจากตัวเราเอง ที่เราจะปล่อยใจไปในสิ่งสิ่งนั้น โดยที่เรารู้สึกว่า อืม ก็ได้ ก็ได้อย่างนั้นไม่ได้ เราจะต้องมีเหตุและผล แล้วก็หนักแน่นให้มาก แล้วก็เพียงพอนะคะ บางท่านเจอหนุ่มใหญ่นะคะ เรื่องราวของความรักเจอหนุ่มใหญ่อบอุ่นจิตใจดีดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ หรือว่าเป็นสาวสวยสาวที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ มีความเพียบพร้อม มีเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เป็นคนมีอารมณ์ของความน่ารักนะคะ ความอบอุ่น แล้วก็มีเสน่ห์ทำให้คุณรู้สึกว่าถูกใจถูกชะตานะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ บางอย่างนะคะ มันอาจจะไม่ได้มาดั่งใจหวังเท่าไหร่อย่างที่บอกปล่อยละวางไว้ และไม่ต้องแบกรับอะไรอย่างมากมายนะคะ ไม่ต้องเอาความรู้สึกของเราแบกรับบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลายังไม่ใช่ ปล่อยวางลงด้วยเหตุและผล คิดทุกสิ่งทุกอย่างออกเป็นเหตุและผล ความรู้สึกเราตั้งมั่นอยู่แล้วล่ะว่าอะไรคืออะไร เรารู้สึกชอบไม่ชอบเราจะไปในทิศทางไหน แต่เราก็ต้องวางความรู้สึกนั้นลง ถ้ามันยังไม่ใช่ ปล่อยละวางไปก่อน เพราะความรู้สึกเรากอดกุมกับสิ่งที่มันรู้สึกไม่ได้ดั่งใจอ่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกเสีย สูญเสียการเป็นตัวของตัวเอง สูญเสียความเป็นควบคุมในตัวเราเอง เพราะเราไม่สามารถโฟกัสเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องอื่นๆได้ เราจะต้องละวางไว้ก่อนด้วยเหตุและผลนะคะ บางท่านเจอหนุ่มนะคะ หรือสาวเป็นคนที่แบบ มีเหตุผล มีความเป็นผู้นำ มีชีวิตที่อิสระ แล้วมีความสุขมากๆนะคะ มาจากทางไกลหรือว่าแดนไกลทีเดียวสำหรับบางท่านนะคะ ดูดีมีเสน่ห์ดุดัน เป็นคนดุและจริงจัง แต่ก็มีไลฟ์สไตล์ของความโรแมนติกนะคะ บางท่านได้พบเจอกับเขาบนโลกออนไลน์ หรือว่าเดินทางไกลไปไหนสักที่หนึ่งแล้วคุณได้พบเจอกับเขาคนนี้นะคะ หรือบางท่านรู้จักกันอยู่แล้ว แต่ชอบคุณมากกว่าเพื่อนนะคะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่า เอ่อ ชอบมากกว่าเพื่อน ให้พื้นที่เป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกัน แต่ว่ายังคงมีอะไรที่ต้องทำในชีวิต อาจจะเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าความฝันที่จะเดินไปนะคะ หรือบางอย่างมันยังไม่ถึงเวลาในการพัฒนาความสัมพันธ์เป็นความรักนั่นเองนะคะ Dreamer ความฝันของคุณจะเป็นจริงได้ ต้องปล่อยละวางความรู้สึกที่ ที่มันทำให้จิตใจเรามันท้อ จิตใจเรามันถอยนะคะ The Dreamer ความฝันที่จะเกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นจากพลังงานสิ่งที่เรา active ใน ในเป้าหมายของเรา แล้ว และความรู้สึกของเรา และก็ตรรกะในการที่เราจะคิดประมวลผล เราจะใช้วิธีไหน เครื่องมือไหนที่เราจะไปเดินตามความฝันเราได้ เราอยากที่จะมีบ้านสักหลังนึงนะคะ เราจะทำยังไงดี เรามี อาชีพเราอยู่แล้ว เราจะเสริมจ็อบอันไหนขึ้นมาดีนะ หนทางไหนมันจะทำเงินได้ ต้องลอง ลองแล้วทำ กล้าที่จะคิดกล้าทำ กล้าลงมือ แล้วก็กล้าที่จะรับผล สิ่งที่เราทำนั้น ไม่ว่าผลนั้นมันจะดีหรือมันจะ มันจะ work หรือมันไม่ work นะคะ แรกๆมันอาจจะไม่ work ก็ได้ แต่ถ้ามันไม่ work เราก็เปลี่ยนใหม่ได้ค่ะ มันต้อง มันล้มแล้วมันต้องลุกอะ ลองแล้วก็ลอง ลอง ถ้าไม่ดีก็เริ่มใหม่ได้เสมอ ลองใหม่ ลองใหม่นะคะกว่าคน คนที่เขาจะประสบความสำเร็จในชีวิต เขาต้องลองเท่าไหร่เขาถึงจะประสบความสำเร็จ ถึงจะมั่งมีมั่งคั่ง ถึงจะมั่นคงในชีวิตนั่นเองนะคะ ดึงความฝัน ดึงศักยภาพของตัวเองขึ้นมานะคะ เริ่มต้นใหม่อยู่เสมอนะคะ บางท่านบอกเลยว่าเจอหนุ่มคนที่เป็นแหมนะคะ สาวที่ชอบทำสีผมนะคะ หรือว่าเป็นหนุ่มต่างชาติที่เป็นผมบลอนด์นะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ เป็นคนที่ทำงานเก่ง และเป็นคนที่จริงจังมากๆเลยนะคะ เข้ามาสานความสัมพันธ์นั่นเอง แต่มีความที่โรแมนติก แต่งตัวทันสมัยดูดีมีเสน่ห์ แต่งตัวดีนะคะ หรือเป็นคนที่เจ้าสำอาง ดูแลตัวเองเป็น จนกระทั่งคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาดูดี perfect มากๆเลย เขาจะใช่หรือเปล่า ทำไมเขาเกินฝันเกินเอื้อมเหลือเกิน แต่คุณจะรู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างมันคือการเริ่มต้น แล้วค่อยๆเรียนรู้ความสัมพันธ์กันไป ถ้าไม่ใช่ยังไงมันก็เป็นความสัมพันธ์เป็นเพื่อนที่ดีกันได้นะคะ อัศวินไม้เท้าความฝันที่จะทำให้คุณก้าวเข้าสู่การประสบความสำเร็จได้นั้นนะคะ มันจะต้องผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆมากมาย กว่าที่จะประสบความสำเร็จ มองก้าวข้ามผ่านอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปค่ะ ไปสู่เป้าหมายจุดหมายของตัวเองก็คือความฝันที่ตัวเองต้องการ ไม่ว่าความฝันนั้นจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ปีหน้าอยากที่จะได้แหม สิ่งชิ้นใหญ่ๆสักชิ้นหนึ่งให้กับตัวเอง เราก็จะต้องวางแผน แพลนเริ่มตั้งแต่ตอนนี้แล้วใช่ไหมคะ ที่อยากที่จะได้อะไรใหม่ๆ หรือว่าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต นะคะ อยากได้คอนโดสักที่นึงอะไรแบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนแปลงต้องคิดต้องทำแล้วนะคะ อะไรที่มันยังไม่ใช่ปล่อยวางไว้ก่อนนะคะ การติดต่อสื่อสารนะคะ บางท่านอาจจะได้คุยได้ คุยได้รับข้อความได้คุยกับใคร ได้เคลียร์กับใครบางคน ได้รับข้อความจากใครบางคนที่ส่งเข้ามาเพื่อที่จะได้คุยในความสัมพันธ์ ตัดสินใจว่าจะไปยังไงจะไปต่อหรือเปล่านะคะ บางท่านรู้สึกว่าบางอย่างที่มันคงค้างคา มันยังมันอาจจะยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวซะทีเดียวนะคะ อาจจะต้องปล่อยเวลาไปก่อน เดี๋ยวถ้ามันถ้ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือว่าต้องได้คุยได้เคลียร์อะไรนั้น คุณจะได้รับการติดต่อหรือว่าได้รับข่าวข่าวบางสิ่งบางอย่าง หรือได้รับความรู้สึกของตัวเองว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่ฉันจะต้อง move on หรือว่าที่ฉันต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ในหน้าที่การงานที่ดีความความรู้สึกของการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มั่นคงขึ้นนะคะ บางท่านสู้และลุยอัพกับอุปสรรคในเรื่องของงานมาแล้ว เรื่องของธุรกิจมาแล้ว งานก็เหมือนกับว่าอาจจะได้แบบรับการโปรโมทในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของงานเกิดขึ้น มีงานสูงขึ้นมาแล้วก็มีเงินเข้ามานั่นเองนะคะ บางท่านได้เจอคู่รักอย่างที่บอกค่ะ คู่รักคนรักคนที่ใช่ถูกใจ วันนี้ออกไป hang out หรือยัง วันนี้ออกไปหาเพื่อนหรือยัง หรือวันนี้ on แอปพลิเคชันเว็บเดทหรือยัง ปัดไปปัดมาหรือยังนะคะ ปัดแบบสนุกสนุกนะคะ match ก็คือ match ใครทักมาเราก็คุยนะคะ คุยแบบ สนุกสนานมีความสุขนะคะ ถ้าเกิดว่ามันคลิกมันใช่จริงๆเขาก็จะนัดเดทกับคุณเอง เพราะฉะนั้นบางท่านได้ออกเดทในความสัมพันธ์กับใครใหม่ๆที่นัดมาเจอนัดมาเดท ถ้าได้ออกเดทก็รู้สึกว่าไป enjoy กับเพื่อนใหม่ค่ะ อย่าเพิ่งว่าเออเราจะเจอคนที่ใช่เราจะอะไรหรือเปล่า เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดแล้วก็ออกเดท นะคะ ถือว่าไปไปทาน coffee ทานข้าวกับเพื่อนนะคะ แล้วก็กลับเท่านั้นเอง หรือว่าดูว่ามันใช่ไม่ใช่ไง แล้วความสัมพันธ์มันจะไปต่อยังไง ถ้าเดทแรกถ้าเขาชอบเรานะคะ มันจะมีเดทที่สอง นะคะ เดทที่สองอย่างแน่นอน แล้วเดทที่สองมันจะรู้สึกว่าเออ มันจะควรจะเป็นเป็นไปทิศทางไหนนะคะ ความสัมพันธ์ เริ่มจากหนึ่งแล้วยังต้องมีความสนิทสนมในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย สนิทสนม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยัง รู้จักกันมากพอหรือยังนะคะ เรียนรู้ความสัมพันธ์กันไปนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆคุยนะคะ ยิ่งต่างชาติต้องค่อยๆคุยเลยทีเดียวนะคะ เรื่องภาษาด้วย ใครอยากปรึกษาหรือว่าเช็คพลังงานไพ่ก็แอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ เรื่องจิตจิตวิทยาในการพูดคุยกับคน หรือจิตวิทยาในการที่หลักความเป็นจริง แล้วก็การส่งข้อความหาการคุย เพราะว่าต่างชาติเขามี trick ในการ คุยดูใจ กับเราด้วย การเปิดเรื่องหลักหลักวิทยา หลักจิตวิทยาในการที่รู้ว่าเขาจะรู้ว่าเราจะคิดยังไงพูดยังไงหรือว่า นิสัยใจคอเป็นยังไงเขาก็ดูเราออกเขา เขามีทริคแบบนี้นะคะหลายๆคนต่างชาติที่เป็นคนที่ดีจริงๆหรือว่ามีความเป็นผู้นำจริงๆหรือว่าเป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะอะไรแบบนี้ถ้าเขาจะเลือกคนที่เข้ามาหาเขาสักคนหนึ่งเขาจะต้องดูคุณทุกมุมมองแน่นอนค่ะไม่มีทางที่เขาจะดูคุณด้านเดียวนะคะไม่มีทางเขาจะต้องดูคุณแห่งโลกแห่งความเป็นจริงด้วยเพราะนั้นบอกเลย The World มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับหลายๆท่านอย่างแน่นอนนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการขยับสถานะความสัมพันธ์บางท่านได้คุยกันแล้วได้เหมือนกับว่า plan ในเรื่องของอนาคตด้วยกันมากขึ้น การเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นสี่ไม้เท้านะคะ พบเจอคู่ คู่ที่ถูกใจ คู่ที่ถูกชะตา แล้วก็ได้เริ่มต้นเรียนรู้ความสัมพันธ์กันนะคะ บางท่านคุยกันมานานแล้ว นานมากหลายปีแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะได้คุยเรื่องของอนาคตวางแผนร่วมกันและกันแล้วนะคะ ห้าเหรียญนะคะ การรอคอยเหมือนห้าเหรียญสำหรับนี้สวยมากๆเลยนะคะ สี่ไม้เท้าแล้วก็ห้าเหรียญแล้วนะคะ การรอคอยอย่างมีคุณค่านะคะ รอคอยอย่างมีคุณค่ารอคอยอย่างมีความสุขเห็นไหมคะ ดูนกตัวนี้สิ เขาหลับตาลงแล้วเขามีความสุขมากๆเลยนะคะ เขาสง่าผ่าเผยมากๆเลยนะคะ สง่าแล้วก็มีความสุขในตัวตนของตัวเองมากๆเลยนะคะ อยู่บนใต้สี่เหรียญนี้อีกเหรียญหนึ่งอยู่ด้านล่าง เขาก็จะไม่สนใจเลยว่ามันจะหล่นหรือไม่หล่นหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เขารู้สึกว่าเขาสามารถควบคุมจัดการบางสิ่งบางอย่างได้ แต่บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่สามารถจัดการควบคุมได้ เพราะฉะนั้นปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นเป็นไปตามกาลเวลาแล้วก็ความสุขของเรานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเวลาของมัน ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการประสบความสำเร็จในชีวิตของเรา ก็มีเวลาของมันเช่นกัน ทำไมบางคนประสบความสำเร็จเร็ว ทำไมบางคนประสบความสำเร็จช้า ทำไมบางคนยังค้นหาตัวเองไม่เจอเลย เลขสี่แล้ว เลขสามแล้ว เลขห้าแล้ว อะไรแบบนี้ มันก็ มันขึ้นอยู่จังหวะชีวิต แล้วขึ้นอยู่กับจังหวะที่เราช่วง ช่วงเวลาชีวิตของเราค่ะ เราเอาเวลานั้นศึก ศึกษาค้นหาตัวเองเจอมากหรือยัง เพราะบางท่านก็เจอคู่ชีวิตที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าค้นหาตัวเองเจอ นะคะ เพราะนั้นจงหวงแหนความเป็นตัวของตัวเอง และปล่อยวางทุกสิ่งบางบางสิ่งบางอย่างลงที่เราไม่สามารถควบคุมจัดการได้นะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันนะคะ คุณจะเจอความรักที่เข้ามาใหม่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขและตื่นเต้นขึ้นนะคะ ความฝันของคุณที่มี มันจะต้องเอาออกมาแล้วก็ก้าวต่อไปด้วยอัศวินไม้เท้าที่สู้และลุยต่ออุปสรรคทุกอย่างแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ความรักเดี๋ยวถ้ามันถึงเวลาจุดที่มันพีค จุดที่มันสุกงอมหรือคนที่ใช่จริงๆ เขาจะพยายามเข้าหาคุณ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร แต่มันก็จะต้องมีเรื่องของการที่ผลัดกันที่จะทำ ผลัดกันที่จะปฏิบัติ เหมือนกับว่าผลัดที่จะแบบให้เขารู้ว่าเราคิดยังไง ให้เราเขารู้การแสดงออกซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่เริ่มแบบเป็นเพื่อนมาก่อน มันจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ปฏิบัติซึ่งกันทำให้คนอีกฝ่ายรู้สึกดีและประทับใจนะคะ ซึ่งกันและกันนั่นเอง มันถึงจะก่อเกิดความสัมพันธ์ที่พัฒนาเป็นคู่รักได้ ความสัมพันธ์ได้ นั่นคือหนึ่งถ้วยที่เป็นความรู้สึกของการเริ่มต้นด้วยความรู้สึกที่ดีจริงๆ ความรู้สึกรอคอยการพัฒนาความสัมพันธ์ที่จะสตาร์ทไปจริงๆนะคะ สตาร์ทวันใหม่ของคุณในทุกๆวัน สุขภาพร่างกาย เรื่องการงานนะคะ เริ่มต้นใหม่ในทุกๆวันให้มีความสุขและสดใสนะคะ ขออีกสักหน่อยค่ะ เก้าเหรียญนะคะ เดินหน้าต่อไปต่อความสุขของเรา ตอนนี้ทุกคนมีพร้อมทุกอย่างนะคะ หน้าที่การงานการเงิน แต่ว่าจะทำให้ชีวิตมั่นคงนะคะ เป็นสิบเหรียญได้อย่างไรนะคะ เดินไปต่อค่ะ สู้แล้วก็ลุยในทุกๆวันนะคะ ปัญหามันมีให้เราได้พบเจอเสมอนะคะ มันไม่มีทางที่จะราบรื่นไปหมดหรอกนะคะ เดี๋ยวปัญหานี้เข้ามา เดี๋ยวปัญหานี้เข้ามาให้เราแก้ไขเพื่อให้เราได้เติบโต เข้มแข็งและหนักแน่นมากขึ้น ให้เราได้กรอง ให้เราได้เลือกกับสิ่งที่ใช่ที่สุดในชีวิตของเรา สิ่งที่ใช่ที่สุดในการที่เราจะเดินทาง สิ่งที่ใช่ที่สุดที่เราจะประสบความสำเร็จใน ในแบบที่เราจะเป็นนะคะ คุณอยากที่จะเป็นอะไร คุณอยากที่จะทำอะไรทำเลย เมื่อเรามีลมหายใจที่เรามีเกิดมาเป็นมนุษย์คนหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ การที่เราได้เลือกหนทางที่เรา ที่จะ ก้าวต่อไปมันมันมีความสุขมันมีคุณค่านะคะ อย่าให้ใครมาจัดการชีวิตเรา ไม่มีใครจัดการชีวิตเราได้หรอกจริงๆนะคะ สุดท้ายเราก็ต้องเลือกสิ่งที่เราจะต้องทำและกล้าด้วยนะคะ เก้าเหรียญนะคะ บางท่านพบเจอคนที่มี มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คุณจะพบเจอคนที่เขามีความฉลาดเก่ง แล้วก็มีเสน่ห์อบอุ่นนะคะ มีความจิตใจดี แล้วก็โรแมนติกเข้ามาหาคุณนะคะ มีทั้งหน้าที่การงานที่ดี บางคนเจอคนที่ดู โอ้โห แต่งตัวดูดี มีเสน่ห์นะคะ เรียบหรู ทันสมัย เก่ง แล้วก็ฉลาดนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ทึ่งมากๆ จนทำให้คุณรู้สึกว่าอยากที่จะกล้าเปิดใจ กล้าเรียนรู้กับเขาคนนี้ เพราะเขาคนนี้จะเป็นคนเข้ามา อาจจะทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลงทั้งแนวคิด mindset ความคิดอะไร ในชีวิตของคุณนะคะ บางคนเข้ามาเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดี แต่อาจจะไปไม่ถึงรักแท้ก็มีค่ะ เพราะนั้นหนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นอยู่แล้ว เริ่มต้นกับข่าวดีสิ่งดีๆกับคุณในวันนี้ และอนาคตมันจะมีสิ่งที่ที่ดีและประสบความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะ มาค่ะ เรามาดู Romance Angels กัน นี่คือ พลังงานความสุขนะคะ สิ่งดีๆที่ จะเกิดขึ้นแก่คุณ Love yourself first นะคะ รักตัวเองก่อนนะคะ Self respect นะคะ การที่คุณเคารพตัวเองนะนะคะ มันจะนำความรักความโรแมนติกมาให้คุณ เพราะคุณจะดึงดูดความรักความโรแมนติก ที่เป็น คนที่เติมเต็มความสุขด้วยกันทั้งคู่เข้ามาหาคุณค่ะ เพราะความรักที่ดี ความรักที่มั่นคง เกิดจากการรักตัวเองแล้วก็เริ่มต้นจากตัวเองก่อนทั้งนั้นนะคะ Reconciliation นะคะ someone from your past กำลังจะเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าคนนั้นเป็นคนอดีตชาติที่คุณรอคอย ทุกภพทุกชาติ หรือเป็นคนที่คุณออกเดทกันแล้ว รู้จักกันแล้ว กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่ต้องเป็นความรู้สึกดีๆ และความผูกพันล้วนๆ ไม่ใช่ toxic ความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดเสียใจนะคะ Chemistry นะคะ คุณจะเจอความรักที่เป็นความรักที่เข้มแข็ง หนักแน่น แล้วก็มีเคมีที่เข้ากันนะคะ support ดูแลคุณได้จนแก่จนเฒ่าเลยทีเดียวนะคะ Is it safe for you to love ความรักที่ดีความรักที่มั่นคง มันจะต้องเป็นความรักที่ปลอดภัย ไม่มี toxic ในความสัมพันธ์นะคะ ส่งเสริมซึ่งกันและกันทั้งจิตใจ แล้วก็ทุกๆด้านของกันและกันนะคะ ขอคำตอบนางฟ้าค่ะ ฟังนะคะ เสียงหัวใจ ฟังสถานการณ์ ฟัง ฟังบางอย่างภายในจิตใจของตัวเองนะคะ รู้สึกถึงถ้าเรารู้สึกกับตัวเราเองยังไง เราคิดอะไร อยู่กับตัวเองนิ่งๆสักพัก อยู่กับตัวเองเงียบๆสักพัก ถ้าคิดอะไรไม่ออกนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณอาจจะได้คำตอบบางสิ่งบางอย่าง ภายในใจจิตใจแล้วก็หัวใจของตัวเอง อย่าดูอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ improving health สุขภาพอย่างที่บอกค่ะ ตั้งแต่หนึ่งถ้วยขึ้นมา การป้องกันตัวเอง การดูแลสุขภาพ เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ ยิ่งเราอายุมากขึ้น เราก็จะยิ่งดูแลตัวเองให้มากขึ้นไปอีกนะคะ balance ชีวิตสมดุลของเราให้ดีนะ จัดเวลานะคะ ของเราให้ดี เรามาดูไพ่สำหรับนี้กันค่ะ ข่าวดีนะคะ Marriage ค่ะ ว้าวนะคะ การขอแต่งงาน งานแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะพบเจอคนที่เป็นคู่ชีวิตของคุณนี่แหละค่ะ เข้ามาทำให้คุณมีงานแต่งงาน ความรักที่กำลังจะมาหาคุณด้วยนะคะ อย่าลืมรักตัวเองก่อนประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ นี่คือ งานแต่งงานรออยู่ทั้งสี่ไม้เท้าขึ้นมาแล้วทีเดียว เพราะตอนนี้ทุกคนอยากที่จะเจอรักแท้แล้วก็ความรักที่ดี แล้วก็สิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเปิดใจ เปิดทางด้วยนะคะ ไม่ชอบไป hang out กับเพื่อน อยากที่จะมีรักรักแท้ ก็ต้องเปิดแอปพลิเคชันเว็บไซต์หาคู่ แคปชั่นไปเลยว่าฉันมองหาความสัมพันธ์แบบจริงจัง serious relationship นะคะ แล้วก็คุยอย่างมีความสุข อย่าเพิ่ง serious กับคนที่เพิ่งเข้ามาหาเรา เพราะเรายังได้เลือกอะไรอีกเยอะแยะบนโลกออนไลน์นะคะ รักแท้อยู่บนโลกออนไลน์มันมีจริงนะคะ คนดี คนที่เป็นความรักสัมพันธ์ที่มั่นคงกับเราก็มีจริงนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องจริงรักแท้บนโลกออนไลน์แห่งความ ความสุขการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องนะคะ ถ้าเรามี connection ที่ดี ถ้าเรามีสังคมมีเพื่อน เราก็ออกไป enjoy สังคมกับเพื่อน บางท่านเจอเพื่อนแนะนำในเรื่องของของคนรักคู่รักให้ บางท่านออกไปสังสรรค์ปาร์ตี้รื่นเริงเจอกับคนที่ใช่ ถ้าถ้ารู้สึกเจอเขาเจอใคร คุณบอกไปเลย ฉันมองหาความสัมพันธ์แบบจริงจัง ฉันไม่ให้ ฉันไม่ใช่มองหาความสัมพันธ์แบบ one night stand บอกไปเลย พูดไปเลยตั้งแต่วันแรกที่คุณได้เจอ ถ้าคุณเจอเขาในงานปาร์ตี้งานอะไรก็ตาม เขาจะหยุดแล้วก็เบรกทันทีนะคะ นั่นแหละคือจุดประสงค์เป้าหมาย คุณมีจุดประสงค์ที่ที่ชัดเจนว่าคุณอยากเจอรักแท้ คุณก็ต้อง ไม่คุยกับใครเล่นๆ บอกเป้าหมายไปเลยว่าฉันต้องการแบบนี้ ถ้าเขารู้สึกว่าเขาจะมา one night stand กับคุณ เขาก็จะออกไปทันที นะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ย เขาก็ไม่ได้มองหาแบบนั้นเหมือนกัน เขาก็จะพูดกับคุณ แต่ก็ต้องแต่ก็ต้องดูก่อนนะคะว่าเขาใช้ความเล่ห์เหลี่ยมอะไรของเขาหรือเปล่านะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคน ใครอยากปรึกษาเรื่องนี้นะคะ กับความรักออนไลน์ การเปิดใจเรื่องของความรัก การที่เราจะคุยแชทหรือว่า เจอใครที่เป็นพลังงานแบบนี้ทำยังไง แอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาจองคิวเปิดไพ่ส่วนตัวเช็คพลังงานส่วนตัวได้เลยนะคะ รายละเอียดทุกอย่างอยู่ด้านล่างนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขวันนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยมันสำคัญมากๆจริงๆนะคะ เมื่อเรามีแรงมีพลัง เราจะรู้สึกว่ามีสุขภาพจิตสุขภาพใจที่ดีด้วยเช่นกันค่ะ มีแรงมีพลังเราสามารถที่จะทำได้หลายๆสิ่งหลายอย่างมากเลย แต่ถ้าเราเราเรามีเราไม่มีแรงเราไม่มีพลังเราไม่มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ เราจะรู้สึกท้อไปหมดเลยค่ะทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย วันนี้ไปก่อนเดี๋ยวสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้น The situation will improve ถ้าใครรู้สึกว่าอยู่กับบางอย่างที่มัน มันยังไม่เคลียร์อะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้น วันเวลาจะทำให้มันรู้สึกว่ามันเราได้ปล่อยวางอะไรกันมากขึ้น เพราะทุกอย่างมันมีเวลาของมันกับปัญหากับทางออกในชีวิตค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนเจอสิ่งดีๆ ประสบความสำเร็จแต่งงานนะคะ มีงานวิวาห์เวดดิ้งของทุกๆคน วันนี้ไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยเช่นเดิม สวัสดีค่ะ